โอ้ตัวกำลังแก่พอดีครับ
ปลาเราคุย
สุดท้ายก็เจอครับเดินมาห้าภูเขาครับวันนี้ถึงเจอ วันนี้ แอลป่าครับแอลป่ามาหารถด่วนครับ วันนี้มาครับ พ่อตาครับไม่รู้วันนี้จะได้หรือเปล่า นะครับต้องเอามืออาชีพมาครับ คนหาไม่เป็นไม่รู้นี่ เดิน สิบภูเขานี่ยังไม่ได้ครับ ท่านี้กำลังไต่ดอยขึ้นนะครับ วันนี้สภาพเส้นทางค่อนข้างจะลื่นครับเปียก นะครับเพราะว่า โนอือโนอือเข้านะครับ มีสมุนเอกคู่ใจตามหลังมาครับ ปิดท้าย
嗯，
ถึงแล้วครับทีนี้ ปั่นลงแล้ว นี่ครับรถด่วนครับใครไม่เคยเห็นครับ มาพอกินเลย โอ้ตัวกำลังแก่พอดีครับ
ปลาเราคุย
สุดท้ายก็เจอครับเดินมาห้าภูเขาครับวันนี้ถึงเจอ ครับวันนี้ต้องเอาผู้เชี่ยวชาญมาครับ พ่อตาผมเองครับ อยู่ที่นี่เขาขายกิโลหนึ่งสามร้อยถึงสี่ร้อยนะครับ แต่ว่ากว่าจะได้กิโลหนึ่งนะโอ้เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยนะครับ เอาเลยพ่อเก็บเลย
หืม
นี่ลักษณะของต้นมันครับที่มันมีนะครับอันนี้ พ่อตาบอกไว้ครับนี่จะเป็นอย่างนี้ครับ
ฮะ
เขาจะมีรูเจาะนะครับเจาะวางไข่ตอนแรกกับตอนอ่อนๆตอนเป็นหน่อไม้ นะครับพอหนอนก็จะโตขึ้นครับ ตอนนี้หมดกันเนี่ย ตัวนะ
อืมมันมีละ
นี่หนึ่งตัว
มันตัว
อ๋อก็บอกล่างมันมีกันอ๋อ
มันมี
มีนะโอ้โหนี่ได้ครับ วันนี้คาดว่าน่าจะได้อีกหลายกระบอก เริ่มเจอนะครับอันนี้คือถ้าเจอแล้วก็จะเจอหลาย หลายต้นนะครับเพราะมันจะอยู่เป็นกลุ่มๆนะครับ ถัดไปตรงนี้นิดนึงมีต่อหลุมอยู่ครับอันนี้เมื่อกี้ผมเกือบโดนไปครับ เออ อยู่ในป่าครับต้องระมัดระวังนิดนึง